พี่เจมส์กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังหั่นฟักทองเพื่อจะเอาไปทำฮอร์โมนค่ะ
แล้วมีส่วนผสมอะไรบ้างเหรอคะ
มีกล้วยสุก2กิโลฟักทองใหญ่ๆ2กิโลมะละกอสุก2กิโลค่ะ
งั้นพวกเรามาช่วยกันหั่นดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำฮอร์โมนผลไม้กันค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
มะละกอสุก2กิโลฟักทองใหญ่ๆ2กิโลกล้วยน้ำว้ากับเปลือก2กิโล น้ำสะอาด10ลิตร จุลินทรีย์ EM ขยาย1แก้วกากน้ำตาล1แก้ว โดย1แก้วเท่ากับ250ซีซีค่ะ แต่วิธีในการทำทำอย่างไรบ้างคะ
วิธีในการทำ 1. นำมะละกอสุกฟักทองและกล้วยน้ำว้ามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ 2. เติมจุลินทรีย์ EM และกากน้ำตาลลงในถังที่มีน้ำสะอาด10ลิตรค่ะ ต่อไปเราจะใส่จุลินทรีย์ EM
เอาเลย ที่สองค่อยๆเท พูดด้วยเลยลูกอย่างนี้
แล้วก็กากน้ำตาลค่ะ
จุ่มลงไปเลยที่สองจุ่มลงไปเลย เอามือไปเลย
เมื่อกากน้ำตาลละลายเราจะใส่มะละกอสุกค่ะ แล้วก็ฟักทองสุกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ ต่อไปเราจะคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ
เราจะคนจนว่าน้ำ กากน้ำตาลจะละลายนะครับ
ถามนะ
กากน้ำตาลละลายหรือยังคะ
ละลายไปแล้วครับ
ปิดเลยค่ะ
จากนั้นเราจะปิดฝาภาชนะให้แน่นค่ะ หมักไว้ 7-8 วัน
นี่ค่ะฮอร์โมนผลไม้ที่เราหมักไว้ค่ะ
เมื่อครบกำหนดเราจะกรองฮอร์โมนผลไม้ลงใส่ขวด และกากผลไม้ที่หลงเหลือจากการหมักเราจะใส่ใต้ต้นไม้เพื่อสร้างปุ๋ยต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ